ทุกคน มาแล้ว ฝากแชร์หน่อยนะครับ เซอร์ไพรส์วันนี้ตอนแรกไม่ได้ว่าจะมาเลยนะ เพราะว่า ฮะบูไหนอะเนี่ยบู <laughs> สวัสดีครับใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ เมื่อวานเราไม่เจอกัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไม่เจอกัน เราจะไปเจอกันอีกที วันที่8นะครับ สวัสดีครับเมื่อกี้เห็นทุกคนขึ้นกันหลายรอบมากตัวนี้หรอหมดแล้วไม่มีแล้วเสียใจด้วย ตอนนี้เขาเรียกมีเธอกันอยู่ตลกมากเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะพามาเล่นด้วยรอแป๊บนึงนะครับ ขึ้น ไม่รู้ว่าจะได้มีเวลาขายเปล่าถ้าไม่มีเวลาขายก็มาเจอกันแค่ นี่แหละมาทักทายนะ เขาได้นี่กลับมาแล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคนเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะมาแป๊บเดียวเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิป มาถ่ายคลิปครับ ทุกคนอยากได้อะไรไหม อยากได้ของแพงหรือของถูกฝากแชร์หน่อยนะครับ ไม่มาแป๊บเดียวเขาเลี้ยงเด็กกันอยู่จริงๆเขาเลี้ยงเด็กตลกมากด้วย เดี๋ยวจะพามาเล่นด้วยนะมีเธออะ นี่อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย เดี๋ยวจะโละให้หมดเลย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขอดูสุดๆทุกคน เข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับฝากแชร์แล้วก็ต้องทักข้อความเพจก่อนนะมันถึงจะ F ได้นะครับ อะไรคือบุ้งมันม่วง คืออะไรอ่ะ จริงๆเมื่อวานกลับบ้านใช่ไหมครับก็เลยไปแอบตัดผมมา ว่าผมอยู่ผมไม่ชอบให้ตัดผม เมื่อไหร่จะมีเนาะมีแล้วหนึ่งคนตอนนี้โตแล้วด้วยเดี๋ยวพามาให้เจอนะครับ น้อง พี่จุ๋มเปิดตัวลูกหน่อย มาเปิดตัวลูกเราหน่อย ทุกคน วันนี้ลูกมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะไปขโมยมาก่อนแป๊บนึงนะ วันนี้ ทำงานกลับมาก็มีหน้าที่ เลี้ยงลูกนะคะ ลูกโตแล้ว ลูกโตขึ้นมาแล้ว ใครบอกชื่อมีเธอ สวัสดีครับ พ่อตัวจริงเข้ามาแล้ว อะไรอ่ะ เดี๋ยวนั่งเหรอมา
ตัวใหม่ มีที่มะม่วงตัวใหญ่แล้วก็มีบางอันทำอะไร
เฮ้ยเขาจะจับเขาจะ อะไรอ่ะ อะไรครับ